สวัสดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช้างจักรพันธ์ระเบิด Official ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสามครึ่งตีสี่แล้วนะครับพี่น้องครับ เพิ่งถึงฉากฉากสาม เนื่องจากวันนี้ฝนตกพี่น้องครับเฮาเรียนประมาณสี่ทุ่มกว่าๆนะครับพี่น้องครับก็เลยมารายงานสถานการณ์นะครับพี่น้องของวันนี้นะครับที่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีนะครับที่พาไปเบิ่งบรรยากาศภายรอบนอกครับพี่น้องครับว่าตอนนี้เป็นหยังเป็นจังไดแน่นะพี่น้องเนาะจื้นชื่นเชอะแฉะบ่พี่น้องรู้ว่าพี่น้องนาหารทั้งมวลสำใดครับไปไปไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับครับพี่น้องครับบรรยากาศตอนของหลังห้านนะครับ ตอนนี้ก็แห้งแล้วพี่พี่น้องน้ำค้างน้ำโหงนะครับ บรรยากาศด้านหลังเวลานี้ครับพี่น้องครับจะตีสี่นะครับพี่น้องเฮ้ยอันนี้เต้นขนพี่น้องเต้นขนก็ได้เก็บ เก็บแล้วเรียบร้อยเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ สวัสดีซอกกุ้งครับ นี่กำลังตื่น <laughs> โอ้ยให้ว่าน้ำเนี่ยเห็นว่ากระไดพี่เบิ่งเนี่ยพี่น้องน้ำหงน้ำค้างนะครับบาด้านหน้าเวทีก็กำลังม่วนครับม่วนเสือว่าแซวนะครับกำลังได้ทีแล้วพี่น้องสำหรับหน้าหานเวทีเฮาตอนนี้นะครับน้ำค้างน้ำยังก็โอ้ยระวังไฟเด้อผู้ทางใต้ก็ได้นะครับคนยังหลายบ่ล่ะคนยังหลายคนยังหลายนะครับ
จ้าจ้ารบกวนนะลูก
อะไรครับ
วันนี้เราเป็นประกาศว่าโทรศัพท์เสียแหม
อยู่กับพ่อหลอดครับพ่อหลอดใส่เนาะพ่อหลอดอ๋อมาทางพี่ก็ได้ครับหาโทรศัพท์บ่ครับหาโทรศัพท์บ่ครับเดี๋ยวครับพ่อหลอดครับเดี๋ยวไปตั้งพูนนะครับเดี๋ยวพาไปคุณแม่มาหาโทรศัพท์พี่น้องโทรศัพท์เสียพ่อหลอดอยู่ใส่บนเวทีเหรอไอ้ตันก็จะออกค่ะพ่อหลอดอยู่ทั้งหัน เอ้ยเบิ่งข้างหน้าพี่น้อง บาสคนบักลาย คนยังบักลายนะพี่น้อง บาสพี่น้อง นี่จะตีห้าจะเอ้ยจะตีสี่แล้วนะคนเยอะมาก ยัง ตีบหนัก ยังตีบหนัก โอ้ย
ติ๊บหนัก ติ๊บหนักติ๊บหนักติ๊บหนัก เงินหมันเงินหมัน
ฝากไว้บ่
ปากไหม มันหวดมาเลย
โอ้ย แล้วมาสิบบาท
นี่นี่
ยังอีก อยู่ว่ะ
ติ๊บหนักติ๊บหนัก
โอ้ยเดี๋ยวหอดห้อง
เพราะว่าปากเมนอยู่
เขาว่ามึงหอนเขาเลย
เขาเห็นหน้ากูหรอกเขาหอน
ฮะ
เขาเห็นกูหรอกเขาหอน
อยู่ว่ะ รีบนับห้องหอนปะนะ ก็เลยให้ห้อนคู่กับเหรียญมา เพราะว่าถากก่อนครับ นั่งถากก่อน มันว่า มันว่านั่งถากก่อนครับจะเข้า ครับถากก่อนครับ เดี๋ยวพระเอกตันก็จะออก อันซากแล้วนะฮะ ฮานก็อยู่ให้แม่แล้วนางเนี่ยแล้วมาถ่ายโทรศัพท์
เอาก็ขึ้นไปเอิ้นไม่ใช่หลอดตัว
พอรอว่าถ่าก่อนมาสั่น
ตายแค่ไหน
ให้เราถ่าก่อนมาสั่น <laughs> บรรยากาศ ออกสายไหนนี่ เขาเลือดสีบ่เขาเลือดสีบ่
คือสีมันเดียวคือสิบ่ฮอดนะครับ
ฮะ
คือสีมันเดียวคือสิบ่ฮอดดอกมันตีสี่กว่าเหรอ
เลิกเจ็ดโมง
กี่โมงบ่
เลิกเจ็ดโมง
ฮอดอยู่ครับ
เออ
ขอนแก่นบ่ไกล
ซ้ำสูง บ้านอันพี่แอนอรดีไม่ไกลไม่ไกล กระนวนนะ ซ้ำสูงกระนวนไหม
บ่ไกลครับ
บ่ไกลบ่ไกล
ไม่ละไม่ละครับ
อันให้แม่แล้วนางถ่ายอยู่ไสก็ได้นี่ นี่แหละพี่น้อง รอก่อนพะนะ รอก่อนแล้ววะ บรรยากาศณตอนนี้นะครับพี่น้องครับ จี ตี ซี นะครับพี่น้องเนาะ ชีวิตหมอลองหมอลำครับพี่น้อง แกสิเป็นจังซี่วนๆเวียนๆทุกๆคืนนะครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมื้ออื่นเท่ากับเท่ากับแสดงอยู่ที่ เอ่ออำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่น ครับแล้วก็ไปอำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับแล้วจากร่องคำแล้วก็สิไป เอ่อ อำอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็โง่ไปทางอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ นะครับ โอ้บ่แม่นแล้วก็ ศรีสะเกษแล้วแล้วก็โง่ไป โง่มาอัน โง่มา วาปีปทุมนะครับ มหาสารคามแล้วก็จะไปทางชัยภูมิอำเภอจตุรัสแล้วก็จะโง่มาทางมหาสารคามอีกคือหนึ่งนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปครับ งานเท่ากับยิ่งยาวฮอดพุ่นละพี่น้องปลายมิถุนายนครับพี่น้องครับสำหรับฤดูกาลนี้ครับสำหรับเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องครับ ไก่ใสไปหันด้วยพี่น้องเด้อไก่ใสไปหันครับขอบคุณที่ อ่าไปชมไปเชียร์สำหรับเพชรบ้านแพงนะครับขอบคุณที่ทุกการติดตามนะครับขอบคุณยอด ขอบคุณเอ่อเตียบ ทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ให้บ่าวสร้างนะขอให้เราร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณมาลัยทุกพวงนะครับขอให้ได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่าเลยนะครับพี่น้องครับก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆขอไปในชีวิตครับพี่น้องครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็มารายงานบรรยากาศในช่วงนี้นะครับเกือบตีสี่แล้วพี่น้องวันนี้เราเลิกเจ็ดโมงเช้านะครับเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพว่าเจ็ดโมงเช้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ